He does it.
อร่อยมาก
สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนวันนี้แฮทก็จะพาเพื่อนสนิทแล้วก็ครอบครัวของเพื่อนสนิทนะก็จะเหมือนกับว่าเป็นพ่อแม่ของแฮทเลยนะคือแฮทก็จะพาพวกเขาไปกินอาหารไทยที่ไอดาโฮครับทุกคนเราจะลองลุยร้านอาหารไทยที่ไอดาโฮดูกันว่าเขาจะชอบหรือเปล่านะครับทุกคนนี่นี่คืออาหารไทยครับเขาก็ต้องชอบอยู่แล้วแหละ เราต้องถามว่าเฮ้ยมันจะเผ็ดเกินไปหรือเปล่าครับนี่นี่ก็คนละเรื่องกันครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาพร้อมแล้วยังครับทุกคนลุยเลยครับ ไปกินอาหารไทยกัน เข้าสู่หนึ่งล้าน subscribe จัดไป พร้อมกินข้าวยัง พร้อมยัง
What am I supposed to say? Yes.
Let's go อ้าวโอเคครับทุกคนเรามาถึงแล้วครับ And the restaurant is called
ครุงไทย
Talk.
Yeah, it's it's ครุงไทยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินนะครับ You ready?
Yes.
Let's go อ่าเดี๋ยวเราจะต้องดูว่าพนักงานที่นี่เขาเป็นคนไทยหรือเปล่าครับ ไทยแท้หรือเปล่าครับทุกคน แล้วก็ดูจากบรรยากาศนะ ก็คือแบบมันไทยอยู่นะ จริงๆ
สี่คนครับ
ครับก็เลยอ่ะ
ครับ
เมนูนะครับ ทุกคนมันจะมีเท่านี้แหละครับ
มีเมนูให้หนูฮันครับ
Yeah, good job. That was Chinese.
มีเมนูให้เมนูครับ
จาก that's pretty good. That's pretty good. ครับทุกคนเมนูมันจะมีเท่านี้นะครับ อันนี้ก็โรตีครับมันหายากที่อเมริกาครับทุกคนมีส้มตำนะครับสามร้อยห้าสิบบาท ทีนี้นะครับทุกคนเขาจะมีผักซึ่งแฮทก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะกินกระเพราละกันเนาะ spicy basil ครับทุกคนโรตีนะครับทุกคนมามาแล้วโรตี
โรตี โรตี
Lotte.
Yeah โรตีครับทุกคนนี่คือครั้งแรกที่แฮทเคยกินที่อเมริกาครับ เดี๋ยวเราต้องดูว่ามันมันเป็นยังไงเนาะ
Mamma mia อร่อยมากอะ
Exactly.
Hmm. Very good.
โรตีครับ
How do you stir this up? Push yours down.
อร่อยครับทุกคนผ่านใช้ได้อันนี้คือมันจะเป็นโรตีสไตล์อเมริกันแต่ก็มันได้อยู่นะ อร่อย โอเคครับทุกคนตอนนี้อาหารมันเริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้เราจะมีผัดไทยตรงนี้นะครับของโนโน่นะครับ อันนี้คือแม่คนที่สองของแฮทครับ อันนี้ก็คือผัดซีอิ๊วนะครับ แล้วก็ตรงคาด้วยครับทุกคนอ่าเริ่มมาแล้วครับ ก็รอมาให้ครบก่อนเดี๋ยวค่อยๆกินครับทุกคนกระเพราไข่ดาวไม่สุกก็มาแล้วครับ อืม ดีใจนะนี่คืออ่าสไตล์ไทยด้วยครับ เพราะว่าก็สั่งแบบว่าเป็นพิเศษคือเราก็เป็นคนไทยเนาะเราต้องกินสไตล์ไทยครับนี่คือคนไทยจริง ๆ ครับทุกคนพนักงานทุกคนใช่ไหมเขาก็เป็นคนไทยหมดอะ
ชาไทย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อ่าใครสอนแฮทสอนนั่นแหละครับทุกคน เพื่อนของแฮทมาแล้วครับ เพื่อนของแฮทนะครับมาแล้ว
Mmm.
ออนเดรนะครับ
Muy bueno.
แปลว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้
Means it tastes good.
มันแปลว่าอร่อยมากครับ อร่อยมาก
อร่อยมาก
อ้าวคนไทยอีกคนหนึ่งครับทุกคน ว้าวเดี๋ยวแฮทก็ขอกินก่อนด้วยครับทุกคนยังไม่ได้กิน
I I good.
อันนี้ครับทุกคนเราจะให้
Um,
โนโน่นะครับ ลองกินกะเพราดูว่าเขาจะชอบหรือเปล่า
mm, very good and very spicy. Mm.
Do you need some water?
<laughs>
<laughs> นี่ครับเขาเป็นฝรั่งครับทุกคนแต่นี่คือฝรั่งไทยแท้ๆกินเผ็ดได้ ไม่เป็นอะไรครับเพราะว่าเก่ง เอ้ยทุกคนคือร้านอาหารตรงเนี้ยใจดีมากครับทุกคนคือแบบใจดีสุดๆเลยอ่ะเขาบอกว่าเอาอันนี้มาให้เรากินนะครับมันคือของหวานนะครับทุกคนฟักทอง อะไรสักอย่าง
Yeah, you d- you never think about
ก็ จำชื่อไม่ได้แล้วแต่อร่อยมากครับทุกคน
mixing.
อะไรครับพี่
ฟักทองแกงบวช
ขอบคุณครับ ฟักทองเก่งบวกนะครับ How is it Andre? เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยมากครับทุกคน
อร่อยมาก
โอ้เจ็บ How is it Corey No No เป็นยังไงบ้าง Are you sure?
ไม่ไม่อร่อยไม่
แต่อร่อยใช่ไหม But it's good.
Right.
Yes.
เขาโกหกครับทุกคน มันอร่อยครับทุกคน How is it No No?
Mm, good.
อร่อยครับจริงๆ ใจดีมากครับ ขอบคุณครับทางร้านเลยครับทุกคน กรุงไทยครับมากันได้ครับที่นัมปาแอริโซนานัมปาไอดาโฮครับ
อ่าเหนียว
Ah,
<laughs>
he does it.
อร่อยมาก
Corey, you do it like with a nerve.
ทุกคนคือแบบว่า <laughs> ผมอิ่มมากเลยอะตอนนี้ คือแบบอิ่มแล้วก็ไม่ลุกไม่ไปไหนคือแบบนอนได้เลยตอนนี้โอ้โหอาหารอร่อยมากครับทุกคนโคตรอร่อยอะ How is the food? Is it good? How is it, Corey?
อร่อยมาก
Very good.
So so
Oh, no, very good.
very good. one hundred percent สิบดาวเลยครับทุกคนให้สิบดาวเลยครับ
Mm-hmm.
นี่แหละ คุณก็ต้องมาแล้วแหละ มาที่อเมริกามากินที่ร้านนี้ครับทุกคนอร่อยครับ กรุงไทยในปาไอเดโฮครับ เจอกันนะครับ เจอแฮทหน่อยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์ด้วย ตอนนี้เอาจริงๆนะก็คือตังค์หมดแล้วอ่ะก็เราต้องไปล้างจานนะครับต้องไปล้างจานนะเพราะว่าตังค์หมดแล้วครับ พี่ครับ เราไม่ได้เราไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาครับพี่เดี๋ยวผมขอล้างจานแทนได้ไหมครับพี่
โอเค
เอาจริงดิจริงอ่ะ <laughs> พี่ดีครับเพราะว่าผมก็ล้างจานเก่งมากเลยครับจริงๆครับพี่
โอเค
โอเค ไปเลยครับทุกคน <laughs> จัดไปไปสวัสดีครับผมเอ้ยชื่ออะไรครับพี่ เป็นเป็นคนที่ไหนครับพี่
คนจังหวัดเลย
จังหวัดเลยใช่ไหมอ๋อ เฮ้ยผมก็เคยได้ยินว่าถ้าจะขับรถไปจังหวัดเลยอย่าเลยนะครับ เพราะว่าไปไม่ถึงเนาะใช่ไหมใช่ไหมอ่าคนนี้ได้อยู่ครับทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมทุกคน สวัสดีครับผม ครับเรามามาช่วยล้างจานครับพี่
อ๋อ
ต้องทำยังไงพี่ ต้องเอาอันนี้แล้วก็แช่น้ำเฮ้ย มีเครื่องด้วยเหรอ อันนี้คือแฮทก็โดนไล่ออกแน่ครับทุกคนเนี่ย
ก็ต้องทำให้ไวๆเราจะได้ไม่โดนไล่ออก
ถ้าแฮททำคนเดียวนะ ลูกค้าไม่มีไม่มีจานกินแล้วครับทุกคน โอ้โห แย่เลยครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าทำไม่เก่งก็เจ้านายก็หาคนใหม่นั่นแหละ
ใช่แล้ว
แค่นั้น
แกเขาอยากจะล้างจาน ลุ้นมาก ลุ้นมาก แล้วก็เอาลงมาไหม
ไอ้นี่ครับทุกคนเราทำทำเองครับ
เย้ เย้
แล้วก็ดึงลงมา
อ่าฮะ
แล้ว
เอาเนาะเนาะเยอะสไลด์เอา
เฮ้ยได้แล้วครับทุกคนเนี่ยแฮทก็ไม่ได้ทำ YouTube แล้วครับ มาเป็นคนล้างจานดีกว่าเนาะเราจะกลับบ้านแล้ว ไปพักผ่อนเพราะว่าผมวันนี้ทำงานเหนื่อยมากครับพี่โหอันนี้คือเราเข้างาน น่าจะสิบนาทีที่แล้วอ่ะแล้วก็เหนื่อยอ่ะล้างจานแค่ไม่กี่อันเองครับ อยู่ที่ไทยดีกว่าครับทุกคน <laughs> นี่ขอบคุณครับพี่จริงๆ